รูปโฉมยอดนิยมเลยนะคะ กับเจ้า Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ ซึ่งมี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อย ตัวรถเป็นสีดำขับค่ะ ส่วนภายในเป็นสี Green Beige เอกลักษณ์เลยนะคะสำหรับแบรนด์ Honda ค่ะ ตัวไฟหน้านะคะขาวขาวใสๆเลย คันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องมาแบบหล่อๆเลยนะคะ รูปโฉมนะคะ สไตล์เดียวกับ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส เลยค่ะ ตัวนี้โฉม Minor Change เรียบร้อยนะคะ แมทเอกลักษณ์เลย เป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้ Honda Lane Watch มีมาให้ค่ะ ตัวภายในนะคะ เป็นเบาะสี Queen Beige ตกแต่งมาแบบสวยๆเลย เบาะคนขับเป็นปรับไฟฟ้าค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาให้นะคะ หน้าจอกลางระบบทัชสกรีน มี Honda Lane Watch มาให้เรียบร้อย แอร์เป็นออโต้นะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัติ เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้ ตอบโจทย์ครบเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังนะคะ กว้างขวาง headroom เหลือๆเลย ที่นั่งนะคะ นั่งสบาย เบาะรับกับสรีระเลยค่ะ มาในราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ มีประวัติการผ่อนดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายค่ะ
Wow.
สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจโชว์รูมโบราณโฮมคาร์ชลบุรีค่ะ